อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทางไลน์ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้เซก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันเนาะในส่วนของศึกแห่งผู้พิทักษ์ในซีซั่นนี้นะคะ ในรอบนี้เนี่ยเซฟจะเอาเป็นธาตุดินนะคะ มาเล่นเนาะทุกคนก็จะเห็นนะคะว่าจะมีธาตุดินทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะคะ ก็จะคอย buff เพื่อให้ทางโกชิเนี่ยได้ใช้ damage นะคะ อย่างแบบว่าดุเดือดกันไปเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีนะคะที่แปะ debuff เพิ่มเติมแล้วก็จะเป็นตัวของมะม่วงค่ะทุกคนที่จริงไม่จำเป็นต้องใช้มะม่วงก็ได้นะคะ ใช้เป็น damage ตัวอื่นก็ได้เนาะแต่อันนี้เนี่ยเซฟลองเล่นดูนะคะ ว่าถ้าเกิดยังใช้น้องมะม่วงอยู่จะเป็นอย่างไรบ้าง ทีมนี้นะคะของเซฟเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นในส่วนของมาร์หนึ่งนะคะยังเป็นมาร์สองอยู่ประมาณสี่ สี่อันดับที่ สี่พัน นะคะทุกคนก็เดี๋ยวนะคะอันนี้ก็จะเป็นท็อปปิ้งของทีมนี้ที่เซฟใช้นะคะแล้วก็จะเห็นเนาะว่าตัวของน้องมัมมี่หรือเฟตตูชิเน่นะคะเซฟใช้ cool time ล้วนเลยเอ้ย cool time ล้วนนะคะ cool time ล้วน cool time ล้วนนะคะทุกคนซึ่งตัว cool time ล้วนเนี่ยนะคะ กรณีนี้คือเขาสามารถยืนได้แล้วนะแต่ถ้าเขายืนไม่ได้เนี่ยใช้เป็นลดความเสียหายล้วนได้เลยค่ะ เจ้าของเขานะคะค่อนข้างเป็นแทงที่ยืนถึกได้มากๆเลยนะทุกคนถ้าเจอแทงเยอะๆนะคะ หรือตัวไหนที่ทำลายแทงหน้าเนี่ยก็สามารถนะคะแบบเจอมอนเยอะๆเนาะก็ใช้น้องเฟตตูชิเน่ช่วยได้นะคะ ช่วยฮิวได้ค่อนข้างดี ชีสเค้กนะคะหรือบาชีสเค้กของเราเซฟก็พยายามทำให้มันเป็นโจมตีไปเลยเนาะก็คือช่วยทำ damage อีกหนึ่งแรงนะคะตัวนี้เนี่ยก็สามารถ buff ในส่วนของพลังโจมตีที่เป็นธาตุดินได้เนาะซึ่งโกชิก็เป็นธาตุดินนะคะ ตอนแรกนึกว่าเป็นธาตุแสงเพราะชื่อ skill เป็นธาตุแสงเนาะโกชิเซฟก็เลยใช้เป็นในส่วนของโจมตีล้วนเลยค่ะทำออฟลองนะคะเป็น cool time แล้วก็ออฟลองลดความเสียหายนะคะ ถ้ามี cri มาด้วยก็จะดีมากๆเลยค่ะ น้องมะม่วงนะคะก็จะเป็นโจมตีบวก critical นะคะเหมือนที่เราเคยใช้กันเนาะส่วนชูครีมนะคะก็จะเป็น cri ล้วนเลยนะคะเผื่อใครที่อยากจะลองนะคะ ใช้น้องดูเนาะก็สามารถใช้เลยนะคะ ตัวของชูครีมเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ลงในผู้พิทักษ์ค่อนข้างดีนะคะเซฟรู้สึกว่าเป็นตัวหนึ่งที่อ่าฮิลได้เต็มหลอดดีมากๆนะคะทำแล้วคุ้มแน่นอนแถมยังได้ฟรีจากสุ่มกิลอีกด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยทุกคนอย่าลืมนะคะ ใช้กันได้เยอะๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นท็อปปิ้งของทีมนี้ที่เซฟใช้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่าระหว่างทางหรือเล่นจนจบเนี่ยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างจะติดขัดในส่วนของ wave ไหนกันบ้างนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะเริ่มสตาร์ทนะคะที่ wave ที่ สี่สิบ เลยนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะผ่านกันมาได้เรื่อยๆนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะคะ ไม่ต้องท้อไปเนาะค่อยๆทำท็อปปิ้งทำในส่วนของสมบัตินะคะ buff ต่างๆ ถือว่าสำคัญมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ ใครที่เล่นทีมเดียวไม่ผ่านสามารถทำหลายๆทีมได้นะคะ อันนี้เซฟทำทีมเดียวเพราะว่าทีมอื่นเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้โฟกัสแล้วเนาะทำแค่ทีมเดียวให้มันผ่านแบบรวดเดียวจบเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ทำรวดเดียวจบไม่ได้ ก็สามารถทำเป็นทีมที่สอง สาม สี่ ห้านะคะ เพื่อมาสลับเล่นเนาะในจังหวะที่แบบผ่านไปแต่ละ wave นะคะ เราสามารถสลับสลับเพื่อให้ทีมหนึ่งของเราเนี่ยยังอยู่ต่อไปได้เนาะทีมหนึ่งเอาไว้จบพวกด่านหลังๆนะคะ จะช่วยได้ดีมากๆเลย เห็นไหมคะว่าเฟตูชิเน่นะคะ สามารถยั่วยุได้ด้วยเนาะแล้วก็ช่วยแทงได้ค่อนข้างดีในกรณีที่เจอตัวมอนนะคะ ที่ summon มาเยอะๆนะคะ เห็นไหมมอนแอบเยอะมากๆเลยนะทุกคน นี่ค่ะ มีการยั่วยุนะคะ แล้วก็การขัดต่างๆที่ค่อนข้างดี ที่จริงถ้าไม่ใช่มะม่วงเป็นแสงจันทร์ก็ได้นะคะทำ damage หมู่ไปเลยเนาะก็ช่วยหลับช่วย damage หมู่ได้ค่อนข้างดีนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่ามีไว้ในทีมค่ะ มาแล้วนี่ นะคะ ก็จะเห็นว่า ไหลเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน ค่ะ ก็จะมีอีก wave หนึ่งนะคะ ที่อาจจะผ่านยากนิดนึง เพราะมันต้องสลายในส่วนของโล่พลังชีวิตนะคะอ่าถ้าสลายโล่พลังชีวิตที่จริงมันจะมีอีกตัวหนึ่งทุกคนที่น่าลองนะคะ คือตัวใหม่ของเรานั่นเองนะคะอ่าตัวนี้เนี่ยนะคะที่เป็นเหมือน feel นักสำรวจเนาะคล้ายๆนะคะน้องโอลิฟของเราเนาะที่จริงเนี่ยมาช่วยได้นะคะ แต่ไม่มั่นใจว่าสลายโล่พลังชีวิตหรือเปล่าสิ หรือเราจะใช้เป็นในส่วนของเอ่อ Shining Glitter ก็ได้นะคะทุกคน Shining Glitter ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าเอามาลองเล่นได้เหมือนกันนะ Shining Glitter เอาไว้สลายโล่พลังชีวิตนะคะได้ เห็นไหมว่าโล่พลังชีวิตแอบเยอะนะคะ ช่วงหลังๆเนาะก็อาจจะเปลี่ยนจากตัวมะม่วงเป็นอ่า Shining Glitter นะคะ ตรงนี้ แล้วเมื่อกี้เหมือนใช้ตายเกิดไปแล้วรอบนึงเนาะ สำหรับตัวของ Glow Sheet นั่นเองค่ะ อ่าทุกคนประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็สำหรับใครนะคะที่อยากลองทีมอื่นก็ลองพิมพ์มาดูได้เนาะเผื่อเซอาจจะลองทำทีมอื่นเล่นๆมาให้ทุกคนดูกันนะคะ ทุกคนทีมธาตุน้ำยังใช้ได้ไหมเซว่ายังใช้ได้นะคะ แต่คิดว่าพอ wave หลังๆเนี่ยมันมีโล่พลังชีวิตค่อนข้างเยอะเนี่ยอาจจะต้องหาตัวที่สลายโล่พลังชีวิตง่ายๆเช่น Shining Glitter หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเซฟจะลองทำทีมที่เป็น Shining Glitter มาลองลงกันดูนะคะ ทุกคนโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนท็อปปิ้งอยู่ต้นคลิปเลยนะคะ สามารถไปดูกันได้นะเผื่อใครที่แบบเฮ้ยมาหลังๆแล้วทำไม ท็อปปิ้งหายไปไหนท็อปปิ้งอยู่ช่วงต้นคลิปนะคะทุกคนเอาละค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย